ก็สวัสดีครับพบกับผมเฮียไก่บ้านเศรษฐีนะครับงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้นะครับให้วิ่ง แปด บนนะครับ แปด บน แปด ล่างนะครับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่น แปด บน แปด ล่างนะครับเอาไปดูหวยแพ้กันนะครับ หวยแพ้ผมวางไปที่ เจ็ด แปด ห้า สี่ ศูนย์ นะครับ จับสามตัวก็มี ศูนย์ สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด นะครับ ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า แปด สี่ เจ็ด แปด แล้วก็ ห้า เจ็ด แปด นะครับสองตัวก็จะมี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด แล้วก็ เจ็ด แปด นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ส่วน ตัวนี้นะครับจะเป็นหลักสิบนะครับ หลักสิบบนหลักสิบล่างนะครับคาดว่าเลขที่จะมาเนี่ยนะครับก็จะมี เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหวยซองคำชะโนดนะครับซึ่งผมก็ได้วางให้ดูทุกๆงวดนะครับถ้าใครที่ติดตามเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นคู่ทองนะครับคู่ทองเนี่ยก็จะมาเกือบทุกงวดนะครับ งวดนี้นะครับคู่ทองให้ห้านะครับแต่ว่าเราจะ จับตัวเฉพาะตัวเด่น วิ่งเฉพาะตัวเด่นก็ได้นะครับสามกับห้าเนี่ยน่าจะมาตัวหนึ่งนะครับ น่าจะมาแน่นอนตัวหนึ่งนะครับวันนี้ก็ลองดูนะครับ คู่ทองนะครับให้ห้านะครับห้า ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า เก้า เก้า ห้า หก ห้า สาม ห้านะครับลองดูนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ